โอเคครับก็มาพบกับผม AOTGAMER TV นะฮะ วันนี้เราก็จะมา ลองทดสอบปืนยูซี่นะฮะ เนื่องจากเข้า patch ยุคซีซั่น4นะฮะทำไมกูต้องพูดยุคด้วยวะ นะฮะ ก็จะเป็นปืน MSMC นะฮะ ที่โดน nerf นะฮะ ในเรื่องของ damage จาก 75 เหลือ 73 แม่นยำจาก 42 เหลือ 40 และระยะยิงจาก 30 เหลือ 29 นะฮะ แล้วก็ ลด damage ยิงระยะใกล้จาก 4 นัด กลายเป็น 5 นัดแทนนะฮะ เดี๋ยวจะไปลองดูกันนะฮะ ว่ามันยังจะเล่นได้อยู่ไหมในซีซั่น 4 นี้ ก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เข้ากันมาในเกมนะทุกคน กูถ่ายไว้ไหมนะ เออ กูถ่ายไว้อยู่ ก็ยูซี่นะฮะ โดน nerf ให้ยิงระยะใกล้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนัดนะ อุ้ยอุ้ย เกือบยิงไม่โดนไอ้บ้า ไม่5 นัดแล้วไงอะหนู อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม นี่โดดยิงขาแตก อุ้ยอุ้ยนอนยิง นอนยิงนะ แล้วก็บอท แพทนี้นะทุกคนมันยิงแม่นขึ้นนะ โอ้ยกระสุนหมด ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย บอทหลบเป็นด้วยเหรอ บอทมึงหลบเป็นด้วยเหรอ ว่าสัตว์ฟ้าแล้วมึงมายิงอะไรตรงพื้นเพื่อน มึงไปยิงกับคนนู่น โอ๊ย บอทมึงหลบเป็นด้วย กูเพิ่งเลิก บอทอัปเดตใหม่แบบ โคตรโหดนะทุกคนนะ แต่อันนี้ผมไม่ได้เล่นกับบอทนะ มีคนด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้เพื่อนรัดชอด ฟาก นี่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 
Flashbang!
ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว นี่เป็นไงเปิดระเบิดมายิงตายห่าเลย
UAV online. Friendly hunter killer drone deployed.
นี่ ตายไปซะ กูก็ตาย ผมได้กลไลแอดแล้วนะทุกคนแต่ผมไม่ใช้เฉยๆอ่ะกลัวเกินโกงเกินไปอ่ะเกินอะไรวะ
Friendly Molotov out.
อุ้ยนึกว่ายิงไม่ตาย
Reloading.
อุ๊ สุดยอดว่ะบอทแม่งโหดจัดเลยแพทนี้ เอามาซ้อมได้เลย นี่กูจะตายแล้วนะไอ้สัตว์นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้ เยอะไปไหนฟ้า โอเคครับจบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมที่2โอเคครับเข้ามากันในเกมที่2นะ คราวนี้ยูซี่ผมจะใส่จิ้วนะฮะหรือเก็บเสียงนั่นเองนะฮะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ รู้จักเป้า MSMC ใส่เก็บเสียงอันนั้น ไม่โดน nerf เรื่องระยะกับแม่นยำแล้วไงอะ ยิงมันเหมือนเดิม โอ้ยโอ้ยแบตเตือนแบตเตือน อุ้ยตายนะทุกคนเมื่อกี้ What the fuck? ไอ้เหี้ยนี่บอท ปกติยิง4 นัดตายนะยิงแป๊บเดียวตาย แต่ความรู้สึกคือมันต้องยิง5 นัดถึงสลบวะ โอ้ยโดนเพื่อนลัดช็อต
Reloading.
อุ้ยไม่ตาย
Reload.
โอ้ไม่ตายคนอีกนัดเดียวเอง กูโชว์ไก่แล้วเนี่ย อุ้ย โอ้โหทำไมเขาชอบดักจังวะ
Be careful. Enemy Molotov. We've taken the lead.
ร้อนร้อนแล้วร้อนแล้ว
てめえ、正真正銘の史上最低な男だぜ。てめえのツケは
ร้อนแล้วนะ ร้อนแล้วนะ
金では払えねえぜ。
ร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะ โอ้ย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 สะเบิดสะแฟดแล้ววะเนี่ย มันอืดวะ โอ้แตงเพื่อน
Friendly hunter killer drone deployed.
อุ้ย
Friendly Predator missile inbound.
นี่กระโดดยิง
Molotov is ready. Careful. Enemy Molotov.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมาเพิ่งยิงตอนนี้ล่ะเพื่อน นี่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 
UAV recon ready for deployment.
อุ้ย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  กูโชว์ไก่ใช่ไหม
UAV online.
กูโชว์ไก่แล้ววะ กูเริ่มร้อน โอ้ย อีบ้าเอ้ย เพื่อนแม่งรัดหมดเลย โอ้ นี่กระสุนแค่นี้ก็สู้ไหวแล้ว
UAV recon standing by.
มึง ดักนี้เลยเหรอ
Repeat, UAV recon is standing by.
โหดเกิน บางที โอ้ยติด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hunter killer drone deployed.
ไม่นี่มองไม่เห็นเฉยๆนี่
UAV online. Friendly Molotov out.
ไม่นี่ใส่คิ้วอ่ะ
XS-1 Goliath is ready.
โอ้ยกระสุนหมดแล้วทุกคนโอ้ย เหนื่อยใจ
Keep on them. We're winning this one.
ไม่เป็นงานน้องๆจบ ชักจบเป็นผมเองครับน้องๆโหดเกิน โอเคครับ ก็สำหรับ UC ซีซั่นนะฮะก็เล่นยากขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่ามันต้องใช้กระสุนในการฆ่าเยอะขึ้นเนาะ ก็ต้องฝึกเพิ่มกันหน่อยนะฮะแล้วก็มันยิงระยะไกลยากขึ้นเนาะ ก็ คลิปผมก็มีแค่นี้นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย